ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว productive สุดๆ ก็คือจริงๆแล้ว plan ว่าอาทิตย์นี้เราจะ productive ใช่ไหม ตื่นเช้าแล้วก็มาทำนู่นนี่นั่น วันนี้ plan ไว้ว่าจะตื่นมาจัดห้อง เพราะเขาบอกว่าถ้าอยากเรียนอย่าง productive เนี่ยเราก็ต้องจัดบรรยากาศให้มันเหมาะสม ปรากฏว่าเมื่อคืนก่อนนอนแมวฉี่เต็มที่นอนก็เลยต้องมานั่งเช็ด แล้วก็ได้นอนตีสี่สุดท้ายก็ตื่นสิบเอ็ดโมง แล้วช่างคอมก็โทรมาบอกว่า เออ เนี่ยจะเข้ามาซ่อมคอม <sighs> แต่เราจะไม่หยุด productive ค่ะ วันนี้เป็นอาทิตย์ที่สองแหละที่เราเปิดเทอมมา คาบแรกวันนี้เราเรียน Child Psychology ไป <laughs> ความน่าเบื่อก็คืออาจารย์ชอบให้มาเป็น PowerPoint แล้วเราทำใน OneNote มันก็จะใหญ่มาก ซึ่งต้องคอยมานั่งย่อ
ถ้าถ้าสะดือลูกจะเลยนะเออมันพอพอเราต้องมันอย่างหลังๆอาจารย์ก็จะถึงจะเป็นเด็กญี่ปุ่นแต่ก็ทำออกมาสังเกตความรู้ ตอนคุณแม่ท้องก็จะอ่านข่าวในท้องลูกที่อยู่ในท้องเรานะมีโดดแล้วมันไปโดดนิดนึงแหละ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ เสร็จแล้ว เป็นสามชั่วโมงที่ไม่ได้พัก แต่ถามว่าน่าเบื่อไหม ส่วนตัวว่าไม่ เพราะว่าเหมือนอาจารย์เล่าเรื่องตัวเองมากกว่า คือเราเรียนเรื่องแบบพัฒนาการของเด็กก่อนที่จะคลอดอะไรเงี้ย แล้วอาจารย์เขาเพิ่งจะคลอดลูก มันก็เลยเป็นเหมือนเขามาแชร์มากกว่าว่า เออ เนี่ย เป็นยังไง รู้สึกยังไง สนุกมาก ถามอะไรที่ไม่เกี่ยวกับวิชาเลยบางทีก็รู้สึกว่าเหมือนเรียนหมอ <laughs> แล้วเดี๋ยวก่อนเนี่ยห้าโมงมีสอนหกโมงกินข้าว ทุ่มหนึ่งสอนอีก สองทุ่มประชุม productive สุดๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าประชุมแล้วมันชิล เดี๋ยวอาจจะแอบตกแต่งห้องตอนประชุม หรือไม่ก็หลังประชุมเสร็จซึ่งยังไม่รู้ว่ากี่โมง <sighs> ไปสอนแล้วจ้า เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> ในที่สุดก็คือสอนเสร็จแล้ว แล้วก็เพิ่งจะรับทราบนะคะว่าไม่มีประชุมค่ะ จำผิด จริงๆแล้วประชุมคือวันพุธเลย เออ ก็ถือว่าว่างเนาะ ก็เดี๋ยวจะแต่งห้องในที่สุด สักชั่วโมง สองชั่วโมง เดี๋ยวดูอีกทีเนี่ย นั่งทำ อันเนี้ยคือเยอะมาก เป็นเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลียวรถ <laughs> ปกติแล้วเราจะซื้อเป็น เอ่อ เป็นพลาสติกใช่ไหม ใบไม้พลาสติก แต่คิดแล้วว่ามันต้องรอตั้งแบบเดือนนึง รวมถึงว่ามันเป็นพลาสติกเราไม่อยากจะใช้พลาสติกแหละ แม่ก็บอกว่า โอ้ ก็ไปเอาไหมพรมมาทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็นั่งถัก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 ก็เพลินดี แล้วก็ใบไม้ก็ทำจากกระดาษง่ายมาก ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ อยากแต่งห้องให้เป็นป่า ก็ไปตามได้ใน รีลใน ไอ จี แล้วก็ใน TikTok เออ เออ เดี๋ยวในอาทิตย์เนี้ยก็จะถ่าย TikTok เป็น TikTok ให้ความรู้ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวลองดูนะ ไปแต่งห้องกัน อืมดูสภาพค่ะ ปกติวันนี้เราเรียนออนไลน์เป็นแบบเรียนคลิป แต่ว่าอาจารย์บอกว่าเออเดี๋ยวจะมีอาจารย์อีกคนหนึ่งมาพูดอะไรสักหน่อย เราก็นึกว่าเขาจะมาพูดแบบเรื่องอื่นๆ ปรากฏว่าเขาให้สอบทดสอบความสามารถสเปนแบบ pop quiz อีกแล้ว เพราะว่าเขาจะเอาไปแบบปรับปรุงหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ <laughs> ตอนนี้ระดับเพิ่งตื่นค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็อาจจะคุยกับอาจารย์นิดนึง เพราะว่าแอบมี plan ว่าอยากไปแลกเปลี่ยน เออ ถ้าเกิดว่าได้ไปแลกเปลี่ยนที่สเปนสักปีหนึ่งก็คงดี ใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์ก่อน
นี่เราจะบอก อันนี้สูตรเกาหลีนะแต่ไม่มี
น้ำส้ม อืม ดูมัน ไม่ใช่แบบนั้นสิ อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเราทำแล้วเราจะ productive แล้วมันจะช่วยในการเป็นคน productive สุดๆก็คือการเขียน planner เขียน schedule ของเราว่าวันนี้จะทำอะไรเราก็ต้องยึดติดกับ schedule ด้วย วันนี้เราจะทำ examen de escuchar เราก็จะสรุปก่อนเรียนวิชา arte ที่เรียนพรุ่งนี้ ก็ต้องเรียนวิชา Clinic Psychology เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นคาบ discussion อย่างนี้ก็ต้องเรียนไว้ก่อน แล้วก็ถ่าย TikTok เป็นครั้งแรกเลยที่เล่น TikTok คือเพิ่งจะโหลดมา แล้วก็ยังไม่เคยถ่ายอะไรเลยแต่แอบดูดูไป คือวันนี้จะทำเป็นแบบร่างเอาไว้ เพื่อพรุ่งนี้ค่อยอัดอีกรอบอะไรก็ว่างอ่ะ ก็เลยแบบเออลองทำอะไรใหม่ๆดู แต่ว่าคือวันนี้ร้อนมากร้อนไม่อยากทำอะไรเลย อืม แมวกลับมาแล้ว งงมากเมื่อวานคืออยู่ด้วยกันทั้งวันแบบ เออพอถ่ายวิดีโอก็เห็นเนาะว่ามันนอนอยู่ด้วยทั้งวันเลยใช่ไหม <laughs> โอเค ไปทำตาม plan ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเรียนก่อน เรียนวิชา Clinic Psychology You loving me feel to it all ปวดหัว
ปวดหัวเป็นไร
ทำงานแล้วปวดหัว
พักพักพัก อากาศมันร้อน อืม อืม
เหนื่อย
หาขนมกิน กินอะไรนะ
นี่เป็นแบบข้อดีของการเรียนออนไลน์ไม่กี่ข้อที่เราเจอนะ คือมีขนมให้กินที่บ้าน แฮ่ ไม่ใช่ ที่จะบอกก็คือเวลาอยู่บ้านอะแล้วเราเหนื่อยๆอะอย่างน้อยก็ยังมีคนที่บ้าน มีน้องหมาน้องแมวให้เราได้พักผ่อนใจ
จะชงต่อถ้าใครเปิดเนี่ย แต่ช่วยเพราะว่าเราจะได้
ยืนยันคำเดิมว่าอาจารย์จิตวิทยาเป็นอาจารย์ที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเจอมา เมื่อกี้เราเรียน Clinic Psychology ที่บอกว่าแบบเรียนไปเพื่อมา discussion วันนี้ ก็ discuss ไปเรื่อยๆ แชร์ประสบการณ์นี่นั่น แล้วพอสุดท้ายอาจารย์ให้จับกลุ่มทำงาน คือถ้าเป็นอาจารย์คนอื่นเขาก็จะแบบปล่อยให้ไปจัดกันเองอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าอาจารย์ก็คือบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจบคาบแล้วใครยังไม่มีกลุ่มให้อยู่ด้วยกันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาคุยกัน แล้วอาจารย์ก็ช่วยจัดกลุ่มให้ว่าแบบอ่าตอนนี้ใครขาดกี่คนคะประทับใจสุดๆ จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมาก คือคำว่า <laughs> วันนี้ productive ก็คือเรียนทั้งวัน <laughs> มีเรียนตอนเช้า แล้วก็มีเรียนอีกทีบ่ายโมงถึงสี่โมง เป็นวิชา Arts Equal Life เป็น Gen Ed คือที่จุฬามันจะต้องเรียนวิชาของคณะอื่น ซึ่งแบบเป็นเหมือนหมวดบังคับอะว่าเราต้องเลือกเรียนสี่ตัว ที่สำคัญคืออีตัวนี้มันเป็นเกรด เอส ยู คือแค่ผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งเราก็จะเรียนได้แบบชิวๆ <laughs> พอเรียนเสร็จก็จะมีอบรมเรื่องภาษี เพราะว่าแบบอยากรู้เรื่องนี้ แล้วก็ประชุมสองทุ่มยาว ยังไม่รู้ว่าเสร็จกี่โมง ก็ ก็เรียกว่า productive ได้อยู่นะ เออ แต่ก็มี plan ไว้แหละว่าวันนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอะไรเงี้ยช่วงดึกๆ ก็จะทำสรุปก่อนเรียนสำหรับวันพรุ่งนี้ คือนี่มันเป็นสิ่งที่เด็กอักษรหลายคนบอกเรามา พวกคนที่เขาแบบตัวท็อปต่างๆ เขามักจะบอกว่า เออ เราควรที่จะสรุปก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียน เราก็เลยลองทำดูเทอมนี้ <laughs> เอาจริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ คือเรามีเวลาอยู่ แต่ว่าจะยากตรงที่ว่าเราควบคุมได้ไหมว่าอาจารย์ต้องให้สไลด์ให้อะไรพวกนี้มาก่อน เที่ยงแล้ว นาฬิกาปลอม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็รอเรียนต่อตอนบ่าย เอ้ย เกือบลืมไป จริงๆวันนี้เราจะอัด TikTok จริงๆแหละ เมื่อวานคือตอนกลางคืนทำร่างเอาไว้ TikToker มือใหม่ เอ้ย มีคนบวชมาแล้ว อาจจะได้แชร์ประสบการณ์แหละ แต่ประสบก็น่าสนใจแค่ concern ว่า
เอ่ยครับ
ไม่ไหวแปดโมงคือเช้าไป บางทีเราก็ต้องทำเป็นว่าตื่นมาเรียนไหว แต่จริงๆแล้วเมื่อคืนเรานอนตีสอง เรียนเสร็จแล้วก็ต้อง Sleep มีคนบอกว่าเวลาที่เรา productive เราก็ต้องพักผ่อน แต่เขาไม่เอาไว้ในข้อสุดท้าย แล้วเราก็ลืม <laughs> สรุปเมื่อกี้ไปนอน คือนอนแล้วเหมือนแบบมันเหนื่อยมาก ฝันมั่วซั่วไปหมดฝันว่าสรุปอย่างนี้ไม่มีเรียนแล้ว เกือบจะนอนต่อแล้วอะอืมอืม <laughs> ก็ต้องพักนะคะทุกคน แต่วันนี้แบบอีกยาวไกลเลย เดี๋ยวมีเรียนคาบนี้ถึงสี่โมง สี่โมงเรียนพูดสเปนต่อ มีประชุม เลิกสักที คือเป็นวิชาที่เนื้อหาแน่นมาก แล้วก็อาจารย์ก็แอบมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง งานก็เยอะ เนื้อหาก็เยอะ นี่แหละค่ะ จิตวิทยา personality นะคะ
หยุดหยุดกินผิดที่มันก็ป่วยอยู่ดี
วันนี้หลังเลิกเรียนเรารู้สึก depressed หน่อย คือจริงๆ depressed มันไม่ใช่อาการโรคซึมเศร้าเสมอไปเนาะ อาการซึมเศร้ามันก็เป็นเรื่องทั่วไปเวลาที่เราเจอปัญหา อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆ เวลาเจอปัญหาแบบเนี้ย เราไม่ต้องพยายามรีบหนีไปจากมันนะ เราอาจจะเสียใจ ร้องไห้ หรืออะไรก่อนก็ได้ เพราะนั่นคือความรู้สึกของเราจริงๆ แล้วพอเรารู้สึกดีขึ้น เราก็กลับมามองมันอีกรอบ แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหามันไป อืม
มันก็แบบแสดงให้เห็นว่า
คิดว่าเป็นภาพอะไรคะ อันนี้ล่ะ <laughs> อันนี้ จับสัตว์แล้วก็เหมือนมีจับนกเนี่ย หมดแล้วอาทิตย์นี้หมดกันเป็นอาทิตย์ที่เหนื่อยมากเพราะว่าเหมือนแบบวิชาทุกวิชาของเทอมเนี้ยหนึ่งคือเดี๋ยวต้องมี paper ต้องเขียนแล้วก็คือเนื้อหาหนักมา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 ก <sighs> วันนี้ก็คือวางแผนว่าจะพักผ่อนให้เต็มที่แบบพักค่ะพอแล้วเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์จะค่อยมาอ่านหนังสืออีกทีแบบรีวิวทุกอย่างรวมถึงทำการบ้านอะไรพวกนี้เรามักจะเอาไปทำไว้วันเสาร์อาทิตย์ <sighs> เออแล้วก็ทำ TikTok แล้วด้วยก็ไปดูกันได้เลยจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละคือตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆถึงแม้อากาศจะร้อนมากแต่แบบว่าดีใจที่หมดอาทิตย์สักทีเพราะมันเหนื่อยมากนี่แหละทุกคนคือจริงๆแล้วหลายๆคนก็ อาจจะเคยอ่านเนาะแบบเวลาพูดถึงว่า productive ทำยังไงเรียนให้มันได้เกรดดีอะไรเงี้ยทำไงแต่สิ่งหนึ่งที่เขามักจะแบบ ลืมกันไปรวมถึงเราเองก็เคยลืมคือมันทำงาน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 เราไม่ได้พักผ่อนเลยมันก็จะเบิร์นเอาท์ก็พักผ่อนเยอะๆคือเราสามารถตั้งใจได้แต่เราก็ต้องมีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างใช่ไหมล่ะบอกตัวเองด้วย <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวไปพักก่อนละกันน้องพอสอยู่กับเรามาทั้งอาทิตย์เลย แต่ว่าเธอนอนตลอดเลยนะ โอ๊ยเจ็บ